แกมันอาชญากรและดิกุสครับจะไม่ปล่อยอาชญากรหนีไป แกจะต้องอยู่ที่นี่จนกว่าจะบอกว่าขอโทษขอโทษค่ะ ปล่อยได้เรื่องคะ เอ๊ะ ใครมา มีอีกอย่างหนึ่ง ฉันได้ยึดของของแกไว้หมดแล้ว แต่ถ้าหากปล่อยแกโดยไม่มีอะไรเลยก็คงจะแย่น่าดู ฉะนั้นเอานี่ไป อะไร ขอคาถา ถ้ามีคาถาก็พอจะทำอะไรหลายๆอย่าง เอ๊ะ กิ่งไม้
ビリ。
คิดว่าถ้าแกมีกิ่งไม้นั้นแกน่าจะทำ cotton candy ได้ ฮะ ไตรใช้ไอ้นี่ทำอะไรได้สักอย่างไหม ฉันหิวแล้วไม่มีเวลาจะมาคุยกับอาชญากรอย่างแกแล้ว cotton candy กำลังเรียกร้องหาฉันอะเอ๊ะอันนั้นคืออะไร ฮะ ไอ้นั่นคืออะไร Zelda ทำอะไรไม่ได้ เอ๊ะเลื่อนไปไหนไม่ได้เลย save ได้ โหลดได้แต่ว่า เลื่อนดู item อะไรไม่ได้เลย แปลว่าในสภาวะนี้เปลี่ยนชุดไม่ได้ open ได้ไหม ใช้อันนี้แบบไอ้กิ่งไม้นี่ไขกุญแจได้ไหม ล็อกอยู่ ก็ใช่ กระโดดสั้นด้วยอ่ะ อุตส่าห์กระโดดได้ไกลกว่านี้แล้ว เดี๋ยวนะ แต่ว่าใช้ไตรได้ปะ แล้วนี่ทำอะไรได้อ๋อ เอ๊ะคืออะไร กุญแจเหรอ ก็ยังอุตส่าห์ได้ อันนั้นมันกุญแจที่ไว้เปิดประตูใช่แปะออกจากนี่กัน โอเค อย่างน้อยยังมีไอ้นี่อยู่เนอะ ซิงค์ ไม่ได้ถึงขั้นทำอะไรไม่ได้เลย ทีนี้ อ๋อ ไม่มีแผนที่ในนี้ อันนี้คือคุกปะ โอ้ ตัง ขออนุญาตค่ะ เตียงนี้นอนไม่ได้หรอ แต่หน้าตาดูแข็งจัง เลือดลดอยู่นิดนึงอะ น้ำก็ไม่มี ตรงนี้คือ มีประตู2อัน และตรงนี้น่าจะทางออก เดี๋ยวก่อน ก่อนจะออกสำรวจข้างในหน่อย เผลอๆอาจจะออกไปข้างหน้าไม่ได้ด้วย อาจจะมียามเฝ้าอยู่ stealth เหรอ stealth แบบไม่มีไอ้นี่ด้วย เอ็กโค ต้องใช้อย่างนี้ใช่ไหม ชิ แต่อันนี้เหมือนทางไปต่อปะ ฉันอยากไปดูประตูด้านขวามากกว่า แต่อยากรู้ว่าถ้าโดนจับได้เป็นไง Hello Zelda อยู่นี่ค่ะ เจ้าหญิง Zelda อยู่นี่ค่ะ อ่ะ <laughs> เพิ่งเห็นเหรอ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ โดนขัง แต่มีกุญแจอยู่แล้ว ใช่ ไม่ถูกตรวจของแล้ว นั่นเดี๋ยวนะ ตรงนั้นน่าจะทางไปต่อ ฉะนั้นถ้าสมมติออกมาข้างนอกตรงนี้ จะเกิดอะไรขึ้น เป็นไง เดี๋ยวก่อนนั่นเป็นคนที่เพิ่งถูกจับไป โดนโยนกลับเข้าคุกใหม่ นั่นก็เหลือด้านขวาเนอะที่ไม่รู้ไปไหน ลองดูสิ อ๋อ แต่ว่าไม่มีอะไรเลย น่าจะไปไม่ได้ปะ สวัสดีค่ะ ชื่อ Zelda ค่ะ มาจากไฮริโอ โดนจับได้อยู่ดี นั้นด้านขวาเนี่ยเหมือนจะมีทางไปต่อ แต่ว่าตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้ น่าจะต้องไปเอาของยืมมาก่อน ฉะนั้นก็ต้องด้านซ้ายเนี่ยแหละที่พอจะมีไห เอาไว้ซ่อนไปได้เนอะ จึ๊บ พอมันผ่านไปก็ไปได้ง่ายๆอย่างนี้เลย ไอตัวนั้นยังไง มองซ้ายขวาแต่ไม่เดินปะ สลับมองซ้ายขวา ฉะนั้น โอเค เดี๋ยวรอจังหวะมันมองไปทางนู้นแล้วเราก็อ้อมข้างล่างไปได้ อย่างนี้เนอะ แล้วก็เก็บของหน่อย แต่ยืนบนไหนี้ไม่ได้ ก็เลยขึ้นกำแพงนั้นไม่ได้ เดี๋ยวช้าไปละ เดี๋ยวซ่อนอยู่ตรงนี้ก่อน รอมันหันขวาไปอีกทีนึงเนอะ แล้วเราค่อยไป ไป อ๋อฮะ ตรงนี้น่าจะ ยุ่งยากนิดนึงละ อืมฮึ เอาตังข้างบน แต่น่าจะยังขึ้นไปเก็บตอนนี้ไม่ได้ งั้นตรงนี้เนี่ยดีที่สุดก็คือ ไม่นึกว่ามันจะโดนอย่างนี้อ่ะ นึกว่าจะปาไปข้างล่างมากกว่านี้ดันโดนกล่อง ต้องเริ่มใหม่เหรอ อี งั้นถ้าเปลี่ยนเป็น ปาทุกอย่างไปเลย อ่ะ ไม่ได้ เฮ้ปลานั้นไปแล้วก็ยังไปแค่ทีละตัวเหรอ อ๋อแต่ว่าเหมือน ไอ้นี่เปลี่ยนนิดนึง แต่ว่า อี ยากจังตรงนี้ เดี๋ยวนะ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเลือก อย่างนี้ไปแทน น่าจะง่ายกว่า ตรงนี้ทำอย่างนี้ได้อยู่ ส่วนตรงนี้เนี่ย เหมือนมันสงสัยนิดนึง แต่ว่ายังไม่เห็นใช่ไหม เอากล่องมาบัง แต่ว่าจากตรงนี้ยากแล้ว น่าจะต้องพึ่งไหละ ตรงนี้เนี่ย ด้านขวามาถึงนี่เลยอยู่ๆเห็นอะไร ถ้าค่อยๆดันกล่องไปทีละนิด เฮ้ยเหมือน สงสัยว่าโดนเห็น แต่ไม่มีไหมาด้วยถึงตรงนี้ยากละ น่าจะเอาไหมาด้วย เห็นกล่องเคลื่อนที่อย่างนี้ไม่เป็นไรหรอ ตราบใดที่ ไม่เห็นตัว Zelda ก็โอเค สงสัยอะไรคะไม่มีอะไรทั้งนั้นค่ะไม่มีอะไรทั้งนั้นค่ะทุกอย่างปกติดีค่ะ ทุกอย่างปกติดีค่ะ ต้องดันขึ้นไปอย่างประมาณครึ่งบล็อกหน่อย โอเค ทีนี้ก็สามารถทำอย่างนี้ได้ สงสัยอะไรทั้งนั้นไม่มีอะไรทั้งนั้นค่ะกล่องขยับเองนิดหน่อยค่ะ อย่าได้ติดใจอะไรไป อยากไปเอาตังค์ตรงนั้นเหมือนกันแต่ว่าช่างมันละยากอยู่กว่าจะผ่านมาได้ อันนี้ก็หน้าตาเหมือนคุกอีกเหรอ อ่ะไอ้นี่ซิงไม่ได้เหรอ แต่เตียงนี้ซิงได้ แต่ลงทะเบียนเป็น Echo ไม่ได้ เปิดประตูไว้หน่อยข้างล่างมีอะไรไหมมีเตียง มีโต๊ะอะไรนู่นนี่ อือฮึเอาเตียงมาใช้ได้ อ่ะ อี เดี๋ยวนะอย่างนี้น่าจะเอาเตียงออกไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ นั่นต้องไปเอาโต๊ะตรงนั้นมาแทนเหรอ จะได้ไหมแต่แค่นี้โดดไม่ถึงอะ โอ้ มีโต๊ะเอ้ยข้างบนนั่นอยากได้จัง ฮะต้องหาทางต่อ ขึ้นไปเอง เดี๋ยวนะถ้าแค่นี้เนี่ย โดดมา ขึ้นไปอีกไม่ได้ อันนึงอยู่ข้างบนตรงนี้ อันนึงอยู่ข้างบนตรงนี้ อันนี้มาอยู่ตรงนี้ อันนี้มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็จะเป็นบันไดขึ้นไปได้ โอ้ เย่เติมเลือดให้เต็มด้วย ทีนี้ <laughs> ตรงนี้ยัง ไม่รู้ว่าควรจะไปยังไงดี โยนเตียงลงไปข้างล่างอย่างนี้ เป็นบันไดขึ้นไปได้ใช่ไหมโอเคถ้าขึ้นไปได้ก็เอาโต๊ะนี้มาได้ แต่จริงๆอย่างนี้ก็ <laughs> พอเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ยกขึ้นสูงเลย ไอ เอานี้ไปแทนก็ได้ อย่างนี้เนอะแล้วก็โอเค Zelda เดินไต่ขึ้นตามทางก็จะทำให้ยกผ่านข้างบนได้โอเค ก็น่าจะขึ้นมาอย่างนี้ได้โอเค เอ๊ะเอ๊ะ งามงามหวานหนึบหนืด น้ำมันเด็กกุสครับแล้วก็น้ำมันไตรอดนี่ มันใช้ไตรอดเพื่อกิน cotton candy มันไม่ใช่ไม้ cotton candy นะ ทนไม่ได้แล้ว Zelda ทำไงดีต่อยมันเลยไหมต่อยมันเลยได้ ได้โปรดหยุดเถอะ เอ๊ะ เธอมาที่นี่เพื่อเอาอันนั้นเหรอ ไม้เท้าอันนั้นมันสำคัญมากไม่ใช่อาหารนะ Zelda บอกเด็กกุสครับตัวนั้นให้เอาอันนั้นคืนมา อยากได้ไอ้นั่นน่ะ นั้นแป๊บหนึ่งนะ งำงำมอม ขอบคุณสำหรับอาหาร เย้ <laughs> สีหน้า Zelda ถึงจะโดนผ้าปิดหน้าอยู่แต่ว่าสีหน้าแบบ มีน้ำลายติดไหม ไอ้นั่นมันไม่ค่อยเหมาะกับเป็นไม้ cotton candy เท่าไหร่เลย รูปร่างก็แปลกๆ โอเค โชคดีค่ะ ไว้เจอกัน ไอ้นั่นไม่รู้ว่าเราแหกคุกมาเหรอ โอเค นั้นไปกันเถอะ ใช่ แต่ว่าหลังจากนี้ช่วยทำความสะอาดมาได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวให้ไฮโดรโซนนะคะ โอเค ไอเทมกลับมาแล้ว ไอเทมกลับมาแล้ว เค เค เสกไอ้นู่นไอ้นี่ได้แล้ว เดี๋ยวอยากรู้ว่าถ้ากลับไป อ๋อ ไอ้นู่นหายไปละ ช่างมัน จริงๆ อย่างนั้นหัวใจน่าจะไปเก็บหลังจากนี้ก็ได้แหละ น่าจะง่ายกว่าด้วย แต่ว่าเคไม่เป็นไร ทีนี้ตรงนี้เนอะ ที่เมื่อกี้เข้าไปแล้วมีไอ้นู่นไอ้นี่อยู่ อ๋อมีบทพูดขึ้นมาด้วย นายกลัวสัตว์ประหลาดนั่นหรอ แน่นอนอยู่แล้วสิ ทางนี้คุยกับมันก็ไม่ได้ แค่มองก็ไม่อยากมอง ฉันสามารถไปข้างหลังมันได้นะ ไม่ต้องมองหน้ามันไงล่ะ คุยอะไรกันไม่รู้แต่ว่า Zelda ขออนุญาต ไปทางข้างบน ตรงนั้นมียามเฝ้าอยู่ ขออนุญาตผ่านหัวไปนะคะ ตรงนี้ก็มียามเฝ้าอยู่เหมือนกัน อ๋อ เห็นจากตรงนั้น อ๋อ โดดขึ้นมาได้ด้วย อย่าบอกนะว่าเริ่มแบบ อ๋อ โอเค ถ้ามีไตรหลอดอยู่กับตัวก็โอเค รอบนี้ไม่โดนยึดไตรหลอด ชา แปลว่ายืนอยู่ข้างบนนั้นแล้วก็ยังโดนเห็นได้ ฉะนั้นยืนอยู่ข้างบนนี้นานๆไม่ดี อ๋อ ตรงนั้นมันพื้นสูงกว่าตรงนี้ ไอ้ตัวนี้คงไม่เป็นไรหรอก ถ้าไปแบบสงบสงบได้ก็ไปแบบสงบสงบไปก่อน ทีนี้ ตัวนั้นเนี่ยมันจะมองเห็นเรา นั้นอย่างน้อยๆมาถึงเอาไอ้นี่กันซะหน่อยสิ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน แล้วก็ไม่เดินไปเหรอ อ๋อ อยู่สูงเกินหยิบไม่ได้ เดินไปไม่ได้เหรอ ไม่เดินไปดูทางนั้นเหรอ จะผ่านหัวไอ้นี่ไปก็แอบยุ่งยากเหมือนกัน ยามตัวนั้นน่ะเดินไปอยู่ แต่ไอ้นั่นไม่เดินไปอ่ะ เดินไปแล้วเดินไปแล้วเดินไปละ จังหวะนี้แหละไปไป Zelda ไปค่ะ อันนี้คือ ถ้าตกลงไปในบ่อน้ำอย่ากังวลอย่าตกใจ มีทางออก โอเคนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ อ่ะลงมาละ ช่างมันเดี๋ยวนะไหนๆก็อยู่ใต้น้ำละ เอาไอ้พวกนี้มาจะได้ช่วยได้ อย่าโดดลงมานะไอ้นี่โดดลงมาแล้วยุ่งยาก เอานี้ไปเล่นด้วย เอานี้ไปเล่นด้วย แต่ถ้าจัดการไม่ได้ก็เท่านั้น นั้นถ้ามีน้ำก็ลุยเลย ลุย ลุยอ่ะ โอเคฝากข้างหลังด้วย ข้างล่างมีอะไรไหมหน้าตาเหมือนมีอะไรมีตัง ลองดูหน่อยสิ ค่อนข้างเยอะโอเค และทีนี้เนี่ยตรงนี้น่าจะผ่านไม่ได้ปะ จะโดนดันลงมาข้างล่าง คือจริงๆก็ขึ้นไปข้างบน หาทางขึ้นไปข้างบนก็ได้ ไอ้นี่ผ่านไปได้ไหม ได้ ค้างคาวเมื่อกี้ก็จมน้ำไปละ เอาไปกินของชอบ เอ้ Zelda โดนไปด้วยเหรอ โอเค ทีนี้ด้านขวามีอะไรไหมเหมือนมีอะไรเลย อ๋อฮะแต่ถ้าอยากจะไปจากใต้น้ำเหรอ ไอ้นี่ใช้ได้ไหม ดันเราขึ้นไป เยี่ยม อันนี้ข้างบนนี้มีอะไรอ๋อข้างบนนี้เป็นทางไปต่อแต่ด้านขวามีไอ้นั่นให้เอา ไอ้ไม้คริสตัล งั้นไปด้านขวาก่อน ทีนี้อันนี้เนี่ยน่าจะต้องดึงนี้ออกมาก่อน แล้วก็มาเสก ตรงนี้ ขอขึ้นไปด้วยค่ะ โอเค ออกมาข้างนอกยังออกมาข้างนอกแล้ว เราหนีออกมาได้แล้วอ่ะเธอเป็นอิสระแล้ว อ๋อไอ้นี่ที่เราช่วยบ้านมันไว้เนอะ ว่าเธอจะไม่เป็นไร อันนี้คือเดกุสครับที่เราเจอข้างๆมิติ ฉันมาเพื่อขอบคุณเธอที่ช่วยบ้านฉันจากมิติ ก่อนหน้านี้ฉันก็ชอบมาหรอกแต่ตอนนี้เบื่อแล้ว และตอนนี้ฉันไม่อยากได้ Membership Card อันนี้แล้วด้วยนั้นขอ Zelda ได้ยินไหม ทำไมเราไม่ขอเขาล่ะทางนี้อยากได้ เธออยากได้การ์ด Membership หรอ เอาไปสิ เย้ หน้าตาอย่างนี้วาดเองก็ได้ ยังไงนะมันก็เป็นขยะอยู่แล้ว งั้นฉันขอกลับบ้านก่อนละ ยังไงตอนนี้ฉันก็มีบ้านให้กลับแล้ว โชคดีนะไอ้หนู ใช่ เท่านี้ก็ได้ Membership Card มาแล้ว แต่อยากรู้ว่าถ้าเราไปโผล่หน้าคุก ไอ้พวกนั้นจะพูดอะไรไหม สวัสดีค่ะ ชื่อ Zelda หนีออกจากคุกมาแล้วค่ะ อะ อย่าเข้าไปใกล้คุกนั่นโดยไม่จำเป็น สวัสดี Zelda มี Membership Card แล้วค่ะ อะ เธอกลับมาแล้วเหรอ ยังไงเราก็ไม่ให้เธอเข้าไปที่ sweet spot นะ ถ้ายกเว้นว่าเธอจะมีนี่ไง Membership Card ทำไมเธอถึงมีมัน ไปเอามาจากไหน โอเค เราจะเปิดประตูให้เธอ Open Sesame เย้ ขอให้สนุก ค่ะ มาค่ะ บอสแมงมุมใช่ไหม อ๋อ เพียบเลย ประตูปิดด้วย อ๋อ อ๋อ ใยแมงมุม cotton candy กินเท่าไหร่ก็ได้ เธอเป็นใครอ่ะ สมาชิกใหม่เหรอ อี คือข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลัง มิติกำลังใหญ่ขึ้น ต่อหน้าต่อตาเลย หนามนั่นมันกำลังขยายใหญ่ ทุกคนระวังไว้ เรากำลังทำ cotton candy อยู่ พวกนายหยุดสักแป๊บหนึ่งสิ น่ารำคาญจังทำไมเองไม่เรียบร้อยแน่ไอ้พวกนี้ red flag เรียบร้อย โชคดีในโลกหน้าค่ะ ว้าว แย่แล้ว ถอยไปค่ะพวกแก ทางนี้ให้ Zelda จัดการ monster ด้วย ใครก็ได้ช่วยเราด้วย ขอเรียกคนข้างนอกสิคะ monster อ๋อ ยังไม่รู้ตัวอะไร ไอ้ แมงมุมพวกนี้เหรอ ไฟคีสค่ะ โอเค เผาเรียบร้อย เอ๊ะ เผาได้แป๊บเดียวเองเหรอ พอเป็นอย่างนี้แล้วมันไม่ค่อยนั่นเหรอ โจมตีค่ะพวกแก ทำอะไรกันอยู่ มอตุล่า โอเค อีพวกนี้ไต่กำแพงได้ด้วยเหรอ ไอ้ นี่นั่นยังกินไม่เลิกอีก เพื่อนเราเขาหายไปในน้ำหนาม มองโลกในแง่ดียังมี cotton candy เพียบเลย เอ็งคิดได้แค่นั้นหรือไง ปล่อย monster ออกมาแถมยังกลืน scrub ลงไป ใครจะรู้ว่าไอ้นั่นมันอันตรายขนาดนี้ ถ้าเพื่อนเราอยู่ในอันตรายสุดๆเลย พวกเขาจะกลับมาถ้าเราจัดการกับมิตินี้ได้ ตามนั้นค่ะ จริงเหรอ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าจัดการกับมิติที่ว่านี่คือจัดการกับหนามๆนี่ งั้นเราจะไม่มี cotton candy กินอีกแล้ว เอ็งแคร์กับของกินมากกว่าเพื่อนเหรอ ทำไมเอ็งถึง ฉันว่าเราต้องไปแล้ว ทางนี้ไม่รู้หรอกว่าเธอกำลังจะทำอะไร แต่ว่าขอให้ช่วยเพื่อนเราด้วย cotton candy ให้อยู่ในนั้นตลอดไปเลยไหม ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น แต่เราก็อยากลองกินดูมั่ง แต่ว่ามันเป็นไอ้นี่ใช่ไหม ใยแมงมุมเนอะ โอเค งั้น Zelda ขออนุญาต พวกเองดูไว้ นี่คือพลังของ Zelda จริงๆคือพลังของไตร ไป มิติอันที่เท่าไหร่ละ จำไม่ได้ละ